งั้นไปที่ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ Galaxy Z Flip 6 Aero Flex R ค่ะ ตัวนี้ปกป้องรอบด้านแถมมีตัวห่วงคล้องนะคะ และยังไม่พอ ตัวนี้มาพร้อมกับสีสันที่น่ารักมากๆค่ะ ตั้งแต่นี้เลยสีฟ้า Sky Blue นะคะ สี Peach Peach Coral ค่ะ สีครีม แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำนะคะ วันนี้จะมาใส่เป็นสีพีชให้ดูละกัน คือสีพีชเนี่ยเหมือนกับพีชที่ของตัวเครื่องที่เป็นสีพิเศษเลยนะ วิธีการใส่นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในกล่องเนี่ยมีชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วมันจะมีเป็นชิ้นนี้ด้วยทุกคน อันนี้เนี่ยจะเป็นวงแหวนโลหะนะคะ ที่สามารถที่จะเรียกว่าใส่นิ้วเข้าไปได้ ใส่นิ้วเข้าไปนะคะ เวลาที่เราใช้งานนะ เป็นยังไงเดี๋ยวอุ้มค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าตัวนี้วัสดุดูแข็งแรงทนทานมากๆ แล้วใครเนี่ยที่จะเอาไปคล้องอย่างอื่นนะคะ ตัวนี้ยังสามารถกดลงไปแบบนี้นะ เผื่อใครจะเอาลาบูบูมาคล้องนะคะ ก็สามารถคล้องได้นะอ่ะมาใส่ให้ดูกันเลยละกันนะคะ เริ่มจากอย่างแรกก่อน อันนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ให้เราเนี่ยเอาตัวนี้นะคะ ตัวที่เหมือนเป็นพลาสติกตรงนี้ใส่เข้าไปก่อนปึ๊บแบบนี้นะคะ มันจะพอดีกับช่องเลยนะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะเอาเนี่ยตัวด้านบนนะคะ ด้านบนคือตัววัสดุของมันเนี่ยจะมี 2 แบบเนาะ ก็คือตัวเคสเนี่ยจะเป็น Polycarbonate นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น TPU อย่างดีเลย มันจะนิ่มนิดนึงนะคะ จะคอยหุ้มเนี่ยตัวสันเครื่องเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยเนี่ยต่อตัวเครื่องเนี่ยครบทุกด้านค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวางตัวเครื่องลงไปนะ เราจะวางตัวเครื่องลงไปเลยปึ๊บ โอเค วางตัวเครื่องลงไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ สังเกตดูว่าตรงนี้มันจะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บค่ะเราจะเลื่อนมานะคะ แล้วก็ปิดเนี่ยที่ด้านหน้าลงไปวับ กดให้ครบทุกด้านนะคะ กดให้ครบทุกด้านวับ มันจะพอดีเดะแบบนี้เลย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนตรงนี้เผื่อใครกลัวทำเครื่องตกนะคะ ก็สามารถเอานิ้วเกี่ยวตรงนี้ได้เนาะ หรือเหมือนที่บอกไปจะเอาอะไรมาห้อยนะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญค่ะ ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะลองกางดูนะ 1 2 3 พอเรากางเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะเก็บไปพอดีเลยนะ มันจะเก็บไปนะคะ ตัวนี้ตัวห่วงเนี่ยก็ยังอยู่แบบนี้นะคะ พออุ้มพับตัวเครื่องลงมา นี่มันก็จะมานะคะ เพื่อป้องกันเนี่ยรอยที่เกิดจากตัว เวลาเราไปใช้งานเนี่ยแล้วบานพับตรงนี้อาจจะเกิดรอยมากที่สุดนะคะ ก็ช่วยได้เยอะมากๆนะ เวลาเราใช้งานจริงนะคะ บางคนเนี่ยเวลาที่เราใช้ฟลิปนะ จะรู้สึกว่ามันหลุดมือง่ายนะคะ ตัวนี้พอเราคล้องไว้ด้านหลังนะคะ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ที่ชอบอย่างหนึ่งวัสดุดีนะคะ วัสดุเนี่ยทำออกมาได้ smooth มากๆนะ รู้สึกแบบว่านุ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะสามารถที่จะเอาออกได้ง่ายด้วยนะ มันจะมีนะคะ เป็นรอยบากเอาไว้นะที่มุมทั้งหมดนะคะ เวลาที่เราเลื่อนออกเนี่ยจะได้เลื่อนออกได้ง่ายค่ะ ปุ่มต่างๆเนี่ยวางมาได้พอดิบพอดีนะคะ ในทุกส่วนเลยนะ ในทุกส่วนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเคสตัวหนึ่งที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ สามารถใช้งานร่วมกับ Wireless Charge ได้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ 250 บาท อย่างอุ้มเนี่ยสมมุติใช้เครื่องสีฟ้าแบบนี้นะคะ พอใส่เคส4 piece เนาะก็น่ารักเนาะก็สามารถที่จะหาเปลี่ยนได้นะคะ ทั้งหมด4สีด้วยกันเลย และสำหรับใครยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะเอาห่วงตรงนี้ไปคล้องกับอะไรใช่ไหมทาลีเนี่ยเขามีตัวนี้ด้วยนะคะ เป็น Sport Shoulder Strap นะคะ ก็คือสามารถเนี่ยเอามาคล้องได้เลยนะ มีสีครีมกับสี black นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 590 บาทนั่นเองค่ะ